อ่ะ
บ่
สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีแต่ว่า อยู่ดีๆ
สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะเป็นมื้อที่จะเดินทางกลับบ้านเนาะ ขึ้นรถตอน ประมาณ 3 ทุ่ม 40 นาที แต่ว่าต้องไปก่อนเนาะ สาวทิพย์แล้วว่าไปก่อนชั่วโมงหนึ่ง ก็คือจองตั๋วรถเองเลย บ่ได้จองเอง <laughs> สาวทิพย์ซ้ำสาวทิพย์จองให้แหละขอบใจสาวทิพย์เด้อ เพิ่นว่าวิธีจองเทื่อหน้าจั่งสิได้เฮ็ดเองเป็นเนาะเพิ่นบอกวิธีจอง จองรถนครชัยแอร์พี่น้อง 1,000 กว่าบาทพู้พัน
สองคน
1,600บ่หรือพันเท่าไหร่บ่รู้
สองที่นั่ง
สองที่นั่งเด้อเว้ย ค่ารถถูกบ่นี่
ถือได้
บ่เออเลาก็ว่าปกติมันแพงกว่านี้อยู่
เออคนหนึ่ง900ฮอด
บ่
อันนี้ไปเที่ยวกรุงเทพฮอด
บ่
บ้านเนาะ
บาน
ถือ
ประมาณคนละ600ละมั้ง600กว่า
เออถือ
บ่ นครชัยแอร์
เฮาใจตอนนั้นข่อยนั่งไว้หนึ่ง900ไป
บ่ มื้อวานนี้ก็ สายป่านขอบใจเออขอบคุณขอบคุณคัน
ขอบคุณค่ะ
ย่าพลอยแน่เด้ ขอบคุณย่าพลอยเด้อฝากเงินค่ารถมาให้เนาะ2,000มื้อวานนี้ ย่าพลอย ทักมาหาว่าสิส่งค่ารถหลานสายป่าน
ยากเลยเหรอ
บ่แม่นย่า ก็เอิ้นเลาย่าหั้นนะเลาอยู่ฝั่งไทย
เป็นย่าแล้วเนาะเออเราอยู่ฝั่งไทยเป็นย่าฝั่งไทย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณย่าหลายๆเด้อเอิ้นยายดีกว่ายายเนาะ เอิ้นยายพลอยดีกว่า เอิ้นย่ามันแบบเนาะมันบ่เกี่ยวกันหั้นนะ เอิ้นยายดีกว่า ยายพลอย
เนี่ยจะ
แล้วก็ พาสายป่านเอิ้นยายซะทำอิฐแม่สายป่านบ่ฮู้เอิ้นเนาะพี่น้องก็
ยายพลอยขอบคุณนะคะ
บ่ฮู้ ขอบคุณยายพลอยมากๆนะคะ
ขอบคุณยาย ขอบคุณยายพลอยมากๆนะคะ
แล้วก็ขอบคุณอันนั้นเนาะพี่น้องขอบคุณเจ เนาะที่ให้อยู่ให้พัก แล้วก็ พักฟรีเนาะกับเจมื้อนี้ทำอิฐว่าสิขึ้นอยู่กับเจหั้นแหละขึ้นอยู่ใกล้ๆเจก็เลยว่ามานี่สะดวก
แม่ตอนนี้สิเมื่อใส่อ่ะ
กว่าก็เลยมานี่เมือบ้านตั้งหลางลูก
เมื่อบัดตั้งดัง
มัน โดย เจ้าสิมีอิหยังไปฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คือสิบ่ได้เอาหยังไปฝากไผเนาะพี่น้องได้แต่เสื้อฝากร้านหั้นแหละร้านน้ำขิงสองโต
โอ้ย
กับเสื้อสายป่าน
ตอนนี้นี่ว่าสิเมื่อบัดตั้งหลัง
เพราะว่าบ่ได้ถืออิหยังเนาะมันหนักแล้วก็ มันยากหั้นนะแต่เสื้อผ้าตัวเองก็ยังเก็บไว้นี่บักหลายมื้อหนึ่งพี่น้อง
บ่เอามาเนาะ
สิเอาแต่เมือหน่อยเดียว เพราะว่ามันยากนะมากับเด็กน้อยเนาะพี่น้อง มากับลูกมันยากถือนั่นถือนี่ก็เลยว่าบ่ได้เอาหยัง แล้วก็ขอบคุณพี่นกเด้อแล้วก็ขอบคุณพี่ออนเนาะให้อยู่ให้พัก แล้วก็ขอบใจแม่บ๊อบบี้แล้วก็ สาวจอยทุกคนทุกคนอยู่ในนี้แหละพี่น้อง <laughs> มาก็บ่ได้เสียค่าพักได้พี่น้องสำหรับมากินฟรีสำบับ <laughs> ซื้อหยังลูกแม่สายป่านก็บ่ค่อยได้ซื้อซ้ำเนาะสำบับ
ไปธนาคารบ่แม่
โดย ขอบใจทุกผู้ทุกคนแล้วก็พี่บอมเนาะพี่น้องสำคัญเลยพี่บอมมาหับมาส่ง แล้วก็
แรกครับเพลงซื้อ
พาไปมื้อแลงก็สิมาอีก <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนแหละแล้วก็พี่นก พี่นก พี่บี แล้วก็ แม่น้องเอวาเนาะขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็สิกลับบ้าน แล้ว
เต็ม
กำลังว่า เตรียมตัวว่าสิกิน ข้าวเลยพี่น้องข้าวเที่ยงแน่เดี๋ยวแม่สายป่านสิไปธุระจักหน่อยเนาะ แล้วก็จักสิมาหาเพิ่น
ใช้สะอาดสะโพก
พาสายป่านไปนำ
เป็น
แล้วก็เสื้อผ้าแม่พลอยเนาะแม่พลอย ข่อยเลือก
อันนี้ก็มันเป็นแบบ
แล้วแบ่งกันเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปลงเฟซอยู่ <laughs> ลงเฟซไว้ขอบคุณแม่พลอยหลายๆเด้อ ปะเดี๋ยวเราสิไปเวียกจักหน่อย โอ้ยป่าน ซื้อเบาแนวนะข่อยจี้เจ้าได้
อืม
ออกมาข้างนอกพี่น้อง ฝนตกลัดหน้าลูกกับแม่ เปียกเลยลูกสาว <laughs> ฝนเป็นโงนบักใหญ่มากมันนึงพี่น้อง โอ้เมื่อพอดีช่วงฝนเลยพี่น้องฝนตก บ่แม่นฝนตกเบิดทีบบ่อยู่บ้านแฮ่งตกบ่จัก
เบิ่ง ของผักกันไล่ๆเป็นหนามอยู่
อืม ท้องฟ้าไหลเป็นไหลไหลเป็นน้ำเลยบ่
เออ
อือท้องฟ้าก็ไหลเนาะ
โห ของผักจนละลายไปแหละ
อืม
โหไล่อยู่แหละ
โอ้ท้องเปียก
เบิ่งตลาดก็ปิด เลย
ตลาดก็ปิดเบิด
เบิ่ง ตลาดแตงโมก็ปิด
จักยามใดฝนสิเซาแล้วแนวนี้สิไปฮอดอยู่บ่เวียก แข่งฝนไปเลยบ่ โอ้ยฝนแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย ไปใช้ได้เด้แนวนี้ ลูกสาวผันมาน้ำคันลูกบ่มาน้ำนี่ ใช่อยู่ขี่ไปผู้เดียวก็ได้ พี่น้อง นางตะดนแต่ก็ยังบ่เศร้าอยู่ เฮ็ดจังได้แนว ตกคักตกแน่แท้ ตกจนแนมบ่เห็นใสเลย สวยให้แน่ทอน อ้ายพี่น้อง ฝนตก ตายแล้วแนวนี้ ตกบ่เศร้าติแนวนี้ โอ้ ใช่ ฮะ
เราไม่แลเอา อะไร เราไม่อยากคุยกับ เธอ เราไม่อยากจะคุย เราคิดถึงแม่จัง ไม่รู้คุณแม่จะไปตรงไหน คุณแม่ไม่รู้จักเราคุณแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ เราก็นั่งรออยู่ เราไม่คิดถึง เราคิดถึงแม่แม่ ไม่โทรหาฉันเลยไม่โทรหาเราเลยไม่โทรหาหนูเลย หนูคิดถึงมากนะ แม่ไม่หาจะพูดกับหนู คุณแม่คิดถึงหนูนะ คุณแม่หนูคิดถึงนะ หนูไม่อยากจะตากฝน ไปหาคุณแม่ หนูไม่อยากจะตาก หนูอาบน้ำเรียบร้อยหนูไม่อยากจะอาบน้ำเลย หนูไม่อยากจะอาบจริงๆ
ไปไม่เป็นไรค่ะเดินเดินเอามาลูก อ่ะขี่รถสิไปอันนั้น <laughs> ไปเพื่อนเลย <laughs> เพิ่นสิไปส่งแตงโม นั่งรถเพิ่น <laughs> เขามีหลังคาอย่างดี นี่พี่น้องนั่งถ่ายอยู่นี่ แต่โดนนะเนาะคน จนท่วมตลาด
แม่คอยกลัวมดแดงนะ
อย่าไปใจมันลูกนี่เศร้าเห็นในท้อน ถามแต่โดนแต่หิวเขาอยู่
นั่นทั่วมดพอผิดพอแดงแม่ ว่าง
น้ำท่วมถึง ท่วมคักท่วมแน่
นั่นท่วมข้าว
น้ำท่วม
เมื่อเธออีกพอแล้ว
ตลาดแตงโม
เยียดเยียด
<laughs> ฝนเจ้าแล้ว ให้แม่เตี้ย ไหว ย่านน้ำสกปรก
อย่างน้ำซึ่งกระโปงอย่างน้ำท่วมนะแม่
ไหว เอา อย่าห่องลังตี้ห่วย YouTube มันปิดได้นี่
แกงแกง
อย่าห่องเด้อ YouTube มันสิ ผิดกฎได้นี่ โอ้
ว้าวน้ำท่วมน้ำ
อะไรนะ อย่าไปค่ะ มามามาเอ้ยอย่าโหลดไปเลย ฝน ยังหยิบๆแล้วพี่น้องแต่ว่าสิแข่งไปเลย มันโดนนะถ้าฝนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง น้องมาแต่ เฮ็ดธุระแหล้วเนาะ ฝนเช้า
คนไหนเล่าแล้วว่า ปรุงแล้วไง
บ่ ออกมาหองเนาะ
บิ๊กซี่อีกใช่
น้าสาวเราก็เฮ็ด
บ่ เคยไปจักเทื่อบิ๊กซี่
มันมาท่านถึงบิ๊กซี
ของ ไว้ให้น้าวาวขายเนาะ
เพิ่นบ่มีลูกมีเมียกูก็ยังว่ากูว่ากู
ตรงอย่างเดียว
คนบ่มีลูกมีเมียเนาะ
คิด เพิ่นบ่มีเมียก็
เพิ่นเลย <laughs> เฮ็ดให้
แต่คือออกไปก็ตรงอย่างเดียว
เออตรงมันสิอยู่สายมือเลย
ตรงอย่างเดียว
เออ
ไป
ก็ยัง
เอาไป
สายป่านไปบ่
ว่าเออธรรมศาสตร์ไปนิดนิดนะ
ไปบ่ละ
ไปใส่
ไปเบิ่งตัวก็คือ
ย่านนั้น
เย้
ก็คือข่อยนะจองตั๋วเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้ข่อยกดออกจากหน้าเว็บ แล้วก็บ่ฮู้ว่าที่นั่งตัวเองหันตัวใด แล้วบัดนี้เข้าไปใหม่กับ เข้าบ่เป็นเฮ็ดจะได้ก็เข้าบ่ได้
แม่เกิดไป เกิด
สาวทิพย์เราก็
ทางไป
ว่าให้ไปถามเอาอยู่อันนั้น
คือผ่อน
เดี๋ยวสิไปถามอยู่บ่อนขนส่งเนาะพี่น้อง บ่อนขึ้นรถหั่นแหละ บัดนี้ <laughs> คะแนนแต่พี่วอมแล้วมาไว้
ก็ชอบ
เกือบบ่ได้เมื่อคันที่เรามาบ่ได้เมื่อมื้อนี้
อันสิเสียเงินที่มาติซื้อตั๋วฮะ
พันกว่าบาท
พัน อันน่ะ1,260 บาท
ไปนั่งข้างหน้า
พี่บอมสิพาไปเนาะพี่น้อง
ไปนั่งข้างหน้าที่เขาจะ
เอ้ยนั่งข้างหลังเบอร์2เบอร์3นี่ไป
ขึ้นลูก
ไปขึ้น ไปพี่น้อง แค่แต่มันบ่ไกลเนาะ12 กิโล
โทษ
โฮ
มันบ่ถึงดอก
ซูเปอร์แมน
บ่ถึงซ้ำบ่
เออ
ใกล้ๆนึง
จะได้ อืม
มองขึ้นรถเฮาก็ใกล้ติค่ะซั่นเนาะ
แล้วมันเลี้ยวตรงนั้นเดี๋ยว
สุนีไว้
ได้อยู่เนาะ
ได้
You're on the fastest route despite unusually heavy traffic. You will arrive at 1700.
เห็นสุด เห็นชูนี้ไหม
Head south, then turn right.
แม่ไม่ย่านี่เคยเห็นชูนี้ไหม
สุริไหมบ่
เลย
อ๋อสุริไหมมาจากไหนนะ
Turn right, then turn left.
กิบกะเหียอะไรอันนึง
Head west, then turn right.
แบบนี้
เฉพาะมันไกลเนาะแต่ว่าสิไปส่งเขาเนาะ
อืมใกล้ๆว่าสิพาเจ้า
โอ้ แต่ว่าสิขี่รถจักรหาพาข่อยไปเนาะแม่นบ่
ไปหน้าตลาด เออไปจอดไว้หันเนี่ยข้อยสิขี่รถอันนั้นมา
โอ้
ไปก็ไป
ไปบ่ได้ไปจักข้อยก็
In 200 meters, turn left.
เทินนะเจ้า
สู้สู้ว่า
กลับแล้วนะ
เอ้ยให้มันได้ปีก่อนจังว่าได้กลับ ค่าเขาให้มื้อ
จองแล้วก็ยังบ่ทันได้ปี
<laughs>
เรียกว่าจองยังไงบ่ได้ปี
จ่ายเงินบ่ได้ปี <laughs> กำลังหัดจองอันนั้นเช้าที่บ้านให้หัดเฮ็ดเองจักสิแบบมา ไปมาอีหยังมันจะง่ายนะ
เอาไปทางนี้จะบอกพี่บอม
จองเอาในออนไลน์สิ
มัน
มันบ่แม่นไปทางนี้นะ
บ่
เปิดหน้าตลาดไทยหาพุ่น
ก็เลย หัดเฮ็ด ตลาดไทยพูน
หน้าตลาดไทยทางหลังพุ่น
ไปแต่ต้องเชื่อคนผู้เขา
อัน
โอ้ออกนี่ก็ได้นี่
อยู่
ฮะ
ตรงไปนี่แล้วก็ออกนี่
นี่บ่
ตรงเดี๋ยวค่อยสิบอก
Head south, then turn right.
นั่นนี่เราก็ไปตามกุ๊กอันนั้น
Turn right, then turn left.
อันนี้บ่ทันรู้ว่าเฮาข้ามคลองมาแล้ว
อ๋อ <laughs> มันคำนวณสะ
มันละเมออยู่
ป้าไอยังมา
ไปโหลดหนังสือดอก
เขาข้ามคลองมาฮอดไสแล้วบ่ทันได้รู้ว่าเขา
ตอนนี้ก็เป็นตลาดนัด ฝนตกมื้อนี้คนบ่มีดอกเนาะ
In 300 meters, turn right.
นี่กับเขา
คนบ่หลาย
กับเขากับปลาเลย
เรามาซื้อเอานำมื้อนี้ก็ได้กับข้าว อยากกิน
เคยกินได้ได้ขาวกับจะหา
เจ้าสิมากินอีกบ่
เออมันก็เรียกอันนี้นี่แหละคือ อันนี้ว่าอันนี้แหละ
โอ้ยน้ำท่วมประเทศไทยหาปั๊มน้ำมันตัวนี้ท่วมเลย
ปูนาเอ้ย
ป้า
มาแต่กลุ่มมึงรถน่ะทราบ
ไม่เคยถึงไปเทิงซะ
เฮ้ยฝนตก
ฝนตกวะ อุ้ยมันน้ำไหลสาเนาะข่อยว่าเนาะมันเป็นน้ำมันไดบ่ทัน
มัน ท่อระบายบ่ทันนี่
ระบายใช่
ฝุ่นบ่
มาพี่น้อง ทันหอด
มาแบบเละ
อันนี้ซ้ำ น้ำท่วม มันระบายบ่ทันเอ้ย
ที่คอยมาลบ
โอ้เบิดนะ
ขึ้นมาบ้านแล้วบอกเลย
บ่มันต่ำ
มันต่ำแล้วก็มันกระถ่วมไว้แถวปทุมนี่เนาะ ถ่วมไว้กว่าสุบอนเลย เขตปทุม พี่น้องมาถามเบิ่งตัวรถ เกือบบ่ได้กลับเนาะ <laughs> คือบ่มาถามนี่จ้า คืนนี้เดี๋ยวเรามา เดินทาง นะวะ ต้องไปขึ้นกรุงเทพ <laughs> ขึ้นอยู่นี่บ่ได้ เปลี่ยนเลยเด้ เปลี่ยนได้พี่บอมต้องเพิ่มเงินเปลี่ยนเบิ่ง
เปลี่ยนเลย ถูกไปแล้ว ขั้นสั่งบ่ได้อันนี้ก็บ่สิมีนครแต่นครพระเอวันเดียวเนาะ เออสิมีวันเดียวก็นคร
เฮาหลบกดเข้ากรุงเทพกรุงเทพแต่ก็อันนั้นเฮ้ยอุบล
เพราะว่า ตัวเอแล้วจองกับพี่เชฟไปจองข่อยมาคืนนี้
มันต้อง บ่
ข่อยคิดว่าแท้แล้วแต่จองให้เจ้าเจ้าก็โทรมาภาษาถิ่นก็เลย
เออ
เปลี่ยนแล้วเนาะ
โอ้แค่นี้เอ้ย <laughs> พี่บอมต้องเพิ่มเงินอีกแล้วหาคนละ200เข้าห้องน้ำก็เด้อ
เออ คือว่าเพิ่ม
เอามันบ่ได้ที่แบบว่านั่งนำกันเด้
เพิ่มเงินจังได
เออจังไดที่แนวนั่งใกล้ๆกัน
มันได้ว่าเป็น VIP
เออ
เลือก
เกือบบ่ได้กลับบ้านเด้อสองคนเฮา
จักวะ
เกือบหยุดไปอีกมื้อหนึ่ง
อืมอะไร
เดี๋ยวไปจ่ายตั๋วข้ามค่าตั๋วไม่
ใครเนาะคันมืออื่นก็คันบ่ได้เสียก็สิพออยู่อยู่แล้วคนมืออื่นก็ได้
เสียเงินไปอีกคันติเสียเงินไปฟรี เนาะคันได้เงินคืนน่ะเนาะ
ความหมายว่าถามมื้ออื่นก็ได้นะบ่เสียเงินอีกก็น่าสิขึ้นรถ
อืม
ได้อยู่เนาะ
คันเฮาอันนี้เฮาจองผิดนี่เฮาสามารถยกเลิกได้บ่
ได้แต่ว่าจะมีเวลาให้ยกเลิก <laughs> ถ้าเฮาเวลาพอเฮามาถึงว่าเฮาบ่ได้ขึ้นบ่ได้ตอนนั้นเพราะว่าเขาจะเสียรายได้ไปเดะ
โอ้ โอ้
ว่าส่วนเฮามาตอนสิขึ้นรถแต่ว่ามันบ่มีหม้องขึ้นรถเฮาสิยกเลิกบ่ได้เพราะ
อืม
ว่าถ้าเกิดเฮาบ่ได้จองไว้คนอื่นเขาก็สิ ใส่หมายถึงเขาได้รายได้จาก
ถ่วมคักถ่วมแน่เนาะน้ำก็ได้
ว่าเนี่ยมาแต่ปากเกตก็เลยว่า
โอ้ย น้ำท่วม
อืม
จากอันนั้น
เต็ม
รถเขาจนบ๊ายบาย
น้ำ
ไปก็ใช้
รถ
ท่วมได้
บริการ ข้ามไป
อืม
เออจะน้ำท่วมอยู่บ้านฮะ
เออ เนาะ
เลย
โอ้มันดูน้ำมันตัน ระบายสะ
โรงเรียนมัน
ถ่วมคักถ่วมแน่
บอกเลยว่า
เออ
ของพี่
บ่แม่นติบริษัท
บริษัท
อินเตอร์เนชั่นแนลแม่นบ่
แต่เนี่ย
บริษัทบ่แม่น
บ่อน
โรงเรียน
บ่แม่นบริษัทสวอป
อืม ฝนเหมิดมาอีกอะ โอ้ย เบิ่ง 2-3 มื้อแล้วได้ฝนตกเรียนติดกัน ตั้งแต่มาตลาดไทย สองมื้อ สามมื้อแล้วอยู่อันนั้นก็ตกอยู่กับ สาวทิพย์ พาพี่บอมมาย่างซื้อแนวกินพี่น้อง เพลงเสียงดัง คนหลายพี่น้อง ข่าวสื่อข่าวเมื่อเพราะว่าฝนตก อะหยัง
แต่ว่าเอาแนวง่ายๆก็ได้
ได้ ปลาเผาหั่นแหละ
พักให้เกิดว่า
ที่หลาดพ่อบ่ ฮะ
พักให้
จับ
ผักเออผักให้เฮา
แม่บ่รู้
จับมือนะ
ใส่เอามาจับมือแม่
เอาไปลูก
ไปนั่งมาถาก็สาวสิ เขาเสียบใส่เด็กเนาะแล้วก็ซุปปลาใส่โลดเนาะผักเนาะ
สบายเนาะ
เออ วางใส่เป็นโตเป็นโตโลดเนาะ พี่บอมเอาปลาแล้วก็เอาหยังอีกวะ กินกับตำบักหุ่งอีกเนาะเอาบ่หมู
บ่ตามก็ได้ก็บางคงไปสั่งส้มตำปูปลาร้า100ก็ได้
สั่งอ่ะเนาะ
เพราะว่าเพื่อสิละปลูกแล้วยังบ่อยากน้ำได้นี่จักหน่อยจากอาบน้ำแล้วก็มื้อ
เนาะขาดยากเนาะ เออ ไปยัง เอ้ยแต่ไงอยากจับมือแม่ คือถอดแม่ลาย
มาถ้าสิจับ
ให้สาวจับ ไปให้สาวจับ เอาว่าแจ่วเอาว่าพริก
ตักแมงดาถุงมาด้วยปลาร้าถุงใหญ่มาด้วย
เอาบ่
ปลาร้าแมงดามีนะจ๊ะ
อะ จะอยากยัง ฮะ อยากเฮ็ด โอ้ได้ไหมอ่ะ ปลากับมีอยู่
อยากได้อิหยัง
อยากได้เฮ็ด
510 บาทนะคะ
จะบอกใจจ้ะ ข่าวได้จ้ะ
ค่ะ
ปะ
เอาน้ำพริกอะไรคะ
พอแหละกลับบ้านไปลูกไป ไปย่างย่างก็เช้าย่างย่างย่างแม่ก็ย่าง อยากจับแต่มือแม่ เช้า ได้แล้วกินนะพี่น้องก็ กินข้าวร่วมกันมื้อแรกเนาะ แล้วก็แม่สายป่านก็สิกลับบ้าน ไปพี่น้อง มีเวลา1 ชั่วโมง อาบน้ำกินข้าว แต่งตัว เตรียมกลับบ้าน จะเอายัง ไปใส่บ๊อบ พักยังเฮ้ย โอ้พักให้เออ มา ทางนี้ถอดกล้วย โดยจังหน่อย โอ้จะเฮ็ดเป็นเนาะ
เป็นจะได้ล่ะ แต่จักแน่ได้ก็เฮ็ดไปซั่นน่ะเฮ็ดเพื่อสันเปิดมาซั่นน่ะ
ถอดกล้วย
ว่าเฮ็ดกล้วยสาบมันบ่สาบบ่กินเลยดอก
บ่
เพื่อมันสิเคี่ยวน้ำตาลเด้ ต้มน้ำตาลหั่นนะ
น้ำบ่
ไปอีบ่ไปกินเอาเป็นจะได้ตัวหะไปจะได้
ได้เสียเงินเพิ่มเฮ้ย
ฮะ ด้วยเลยเสียเงินเพิ่ม
<laughs> จองบ่เป็นไปขึ้นอยู่กรุงเทพอีก <laughs> บัดนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนขึ้นอยู่นี่ได้เสียเงินเพิ่ม400ปลายพู้น
โอ้ โอ้ยแต่พอว่ามันถูกได้ถูกได้ถูกเนาะ
<laughs>
อย่าเฮ็ดนะกับโทรศัพท์
ได้เป็นตัว
ไปซะนี่ไกลๆดีเอ้ย
ตัว VIP
เอ้ยบ่อยากเสียกับอันนี้เอาไปให้พี่บอมจะชิม
ให้พี่บอมซิมบ่ เอาให้พี่บอมซิม ย่างเข้าไป
กล้วยสาบแต่ไม่ได้สาบบอกครับ
พี่บอม
ก <coughs> ล้วยสาบแต่บ่ได้สาบ
นี่มึงเป็นขาเก้าจะชิมด้วย
เคยทอด
กล้วยทอด
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเกือบบ่ได้กลับ
กล้วยฉาบบ่
แต่ว่าเกิดมันบีบเนี่ยเรื่องปานไป
เตรียมตัวเดี๋ยวสิเตรียมตัวไว้กับบ๊อบบี้บ๊อบบี้ใส่ตัวมาเดี๋ยวสิเตรียมให้มันเรียบร้อย ไอ้สิลืมอีก
ลืมอยู่โดดแสดงสิลืมว่าเท่าไหร่